กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Dace ครับผมแล้วก็วันนี้นะครับทุกคนผมจะมาลองตีบอสตัวใหม่นะครับตั้งแต่มันอัปเดต patch มาคือผมไม่เคยตีเว้ยมันมีมาสักพักแล้วล่ะแต่ผมไม่เคยตีนะครับดังนั้นผมไม่รู้ว่าความเก่งกาจของมันนี่มันจะระดับไหนเดี๋ยวไอ้เชี่ยด้านหลังแม่งเสียงดังชิบหายเลยวะใส่แม่งดีไหมฮะ <laughs> ไม่เอานะไม่บูลลี่ไม่บูลลี่เฟชชี่นะครับแต่ก็คือนะครับผมไปดูเงื่อนไขของการสู้มานะครับคนบอกนะครับว่าการจะสู้กับบอสตัวนี้ได้เนี่ยมันต้องใช้ค่าชื่อเสียงนะครับของอีเทียเนี่ยอยู่ที่ระดับฮีโร่เลยนะถ้าเป็นฮีโร่แล้วมันจะสู้ไม่ได้นะครับได้ไหมนี่เอ้ยได้แล้วไอ้สัส เฮ้ยระดับฮีโร่จริงๆเราคุยกันไปเฉยๆแล้วก็ได้เลยเอามาแล้วล่ะ บอสตัวใหม่อย่างนั้นเหรอเอาไงอ่ะทีนี้ผมจำได้ว่าเหมือนมีคนเคยถุยน้ำลายใส่หน้ามันนะครับแล้วมันก็ <laughs> หัวระเบิดเลย <laughs> แต่ไม่เราจะไม่ทำอย่างนั้นเราจะมาลองตีกันนะครับผมเห็น อ้าว Silent Heart เหมือนกันเหรอเรา เฮ้ยเฮ้ยโหด เฮ้ยโหดเลย เฮ้ยกูประมาทไอ้เหี้ยประมาทมันไม่ได้แล้วไอ้สัตว์กูจะตายแล้วเนี่ยอย่างเงี้ย อุ้ยกูประมาทมากเลยอ่ะ อุ้ยตายได้นะเนี่ยผมบอกเลย เฮ้ยกูตายได้เลยตายได้เลยนะ เฮ้ย เชี่ยมันก็โหดอยู่นะ เฮ้ย มันเล่นอะไรทุกคนผมว่าบอสตัวใหม่นี้ก็ถือว่าผมประมาทแล้วกันผมคิดว่า parry ตีผมก็คงตายอะไรประมาณนี้แต่ไม่เห็น skill มันแล้วมันคือ skill ค่อนข้างกว้างเลยอะ skill มันอะค่อนข้างที่จะกว้างมากๆเลยนะครับมันคิดว่าถ้าฆ่าได้ก็คงจะคุ้มแหละ นะดังนั้นผมจะลองกลับไปสู้กับมันใหม่ดูนะครับ แล้วโอกาสแก้ตัวของเราผมจะต้องเอาใหม่ จะเปลี่ยน enchant ด้วย I'm ready <laughs> ไม่รู้กู ready หรือเปล่าแต่กูไปแล้วล่ะต้องลองอีกรอบนึงอ่ะ มันมีเลือดเท่าไหร่อ่ะผมไม่มั่นใจว่ามันมีเลือดเท่าไหร่อ่ะ นะผมขอลองไปเปิดเช็คใน Deepwoken ก่อนมีเลือด 15,000 เหรอเลือด 15,000 นี่คือรวมกันปะเอาเลือดพอๆกับดูกเลยนี่หว่าเลือด 15,000 โอ้ โอ้โหโอ้โห โอ้ระเบิดจัด โอ้ ขอ health pack หน่อยดิขอใครก็ได้ health pack อะ อ่ะกูเล่นแบบกระตุ้นเลยอะ ไอ้เหี้ยมึงท่าเหี้ยอะไรของมึงเนี่ย เฮ้ย เฮ้ยกูไปดูเขาสู้ดีกว่าไอ้สัตว์มันเป็นยังไงวะเหี้ยมันโหดไปแชท โอ้กูไปดูคนอื่นเล่นมาทุกคนมันคนอื่นคนส่วนใหญ่เขาเล่นแบบเป็นระยะไว้อะคือกูเข้าใจนะกูเมื่อกี้กูก็เห็นภาพเลยว่าทำไมต้องทิ้งระยะแต่ประเด็นคือกูเป็น Silent Heart ไงเหี้ยกูทำไงอะทีเนี้ย ถ้ากูสู้ไม่ได้กูวิ่งเข้าประตูได้ไหม รู้สึกว่ากูสู้ไม่ได้ เฮ้ย โหแม่งอีกดอันนั้นไม่ขึ้นด้วย เทมโปไม่ขึ้นด้วย กูตั้งใจจัดอ่ะกูเม้มปากจัดเลย เฮ้ยกูได้เฮ้ยกูรอดเฮ้ยกูรอดกูมีชีวิต I'm survive I'm survive bro โอ้โห gem เยอะมากเลยอะลอยคาตานะแม่งไอลอยหมดเลยวิ่ง gem อย่างเยอะโอ้ร่ำรวยเงินทองตอนนี้กำลังหาตังค์อันนี้อยู่ เอาบะ เอาบะ เฮ้ย เฮ้ย ไม่รู้ว่ามันคืออะไรอะแต่ว่า เฮ้ยไปก่อนเชี่ยของอันนี้ด้วยนะของเฮฟวี่ด้วยอะเฮ้ยต้องลองเอาไปใช้แล้วป่ะแม่งยังเจ๋ง ไหนกูดูดิ เฮ้ย เอาไงอะทีเนี้ยกูเป็นพ่อมดแล้ว กูเป็นพ่อมดละเฮ้ยโคตรเท่ชิบหายเลยอะไอ้เชี่ย เท่เลยวะมัน enchant ได้ปะมัน enchant ได้ไหมอะต้อง enchant แล้วล่ะแต่ว่ามันเป็นของ heavy ใช่ปะ มันไม่ใช่ magic อะมัน enchant ได้ป่าวะปกติก็น่าจะ enchant ได้นี่แต่ลองเอาไป enchant สิดูนี่มันจะ enchant ได้หรือเปล่านะครับมา ให้เวลาลองสิมันจะ enchant ได้หรือเปล่า นะถ้าไม่มี enchant แม่งกระจอกว่ะ รู้สึกงั้นเลยอะรู้สึกว่าถ้าไม่มี enchant แม่งกระจอกชิบหายเลยอะ ขอดู damage หน่อยแล้วกันว่ามัน damage 24อะ damage 24 critical 45โอ้มันน้อยกว่า Dark Steel เราอีก มัน enchant ได้จริงๆ ดูดิมัน enchant ได้ เพราะว่ามาแล้วล่ะ ขออะไรเจ๋งๆให้หน่อยดิ พระสายฝนกับอะไรนะตัวกัดเลือดเหรอ ตัวกัดเลือดมันกัดเลือดเป็น damage อะแต่ตอนนี้ผมอยากได้ของเติมเลือดอะผมขอแวมไพร์ไม่ได้เหรอ ขอแวมไพร์ไม่ได้เหรอเฮีย โอ้น้ำแข็ง แต่ว่าถ้าสมมุติว่าใส่เป็น Enchant Storm ใช่ป่ะถ้าใส่เป็น Enchant Storm แล้วสู้ตอนเป็นฝนน่ะ สู้ตอนเป็นฝนแล้วกดท่า Critical Hit อะผมว่ามันก็ work นะ แต่ตอนนี้คืออยากได้ของอยากได้อาวุธที่มันเติมเลือดได้อะ ขาดแค่อาวุธเติมเลือดอย่างเดียว คิดว่าเป็นไงวะทุกคน คิดว่ามันโอเคปะ เฉยๆว่ะเดี๋ยวขอลองสู้กับคนดิอันนี้ขอตายเลยก็ได้ ว่าไงดีวะก็ยัง มันยังไม่เห็นภาพเท่าไหร่ผมยังไม่เคยมันไม่ได้สู้กับคนจริงๆอ่ะไอตัวเนี้ยอาวุธชิ้นเนี้ย ถ้าสมมติได้สู้กับคนจริงๆน่าจะเห็นภาพมากกว่านี้นะครับแต่มันเป็นเหมือนกับขวานนะดังนั้นถ้า critical มันค่อนข้างพิเศษเลยก็คงคิดว่าน่าจะเหมาะกับการใช้ PVE ป่ะมันน่าจะตัวนี้น่าจะเป็นเอาไว้ฟาร์มน่าจะดีกว่านะครับ อาจจะต้องไปฟาร์มสู้กับไอ้ตัวเมื่อกี้แหละน่าจะเอาไปฟาร์มสู้กับตัวเมื่อกี้เออน่าจะ work ป่ะ ไปฟาร์มสู้กับตัวเมื่อกี้ก็เป็นไงบ้างครับกับวิดีโอนี้นะครับก็ต้องขอจบวิดีโอไว้เท่านี้ก่อนละกันนะครับคลิปหน้าเนี่ยจะเป็นอะไรแล้วก็รอดูต่อไปนะครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กด Subscribe กันด้วยเอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย